ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องแอร์กันครับแอร์รถยนต์ ว่าเราต้องเติมน้ำยาแอร์เท่าไหร่ ความเย็นเท่าไหร่ อ่าตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ เอ่อเบอร์สามนะครับความเย็นก็อยู่ ประมาณ เลยครึ่งมาประมาณ ประมาณนี้ครับไม่เปิดสุดนะครับ อ่าเปิดประมาณนี้พอดี นี่คือผมจะ test แอร์นะครับแต่ถ้าแอร์เราเย็นปกติเราจะเปิดแค่ครึ่งเดียวแล้วก็เปิดเบอร์เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สองก็พอแต่ตอนนี้ผม test แอร์ พอพอดีผมทำแอร์ใหม่ครับเปลี่ยนคอมใหม่เปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนใหม่ แล้วมาดูความเย็นกันครับอ่าตอนนี้ผมเปิดเบอร์สามมาดูอุณหภูมินะครับ ผมวัดอุณหภูมิ มองเห็นไหม อ่าในรถได้เก้าองศาครับ อ่า ในรถได้เก้าองศา อืม ตอนนี้แอร์ทำงานอยู่ครับ อ่าเหลือแปดองศาแล้ว ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวรอแอร์ตัดครับ อ่านี่เริ่มแอร์น่าจะเริ่มตัดแล้วขึ้นไปเก้าองศาแล้ว มีคนถามว่าน้ำยาแอร์ต้องเติม กี่เปอร์เซ็นต์กี่ปอนด์ บางคนก็บอกว่าสามสิบปอนด์ถึงห้าสิบปอนด์ เอ่อแรงดันก็อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบแต่บางคน ไม่รู้ครับว่าคอมแต่ละลูกอะสเปคน้ำยามันไม่เหมือนกันนะครับบางลูกลูกใหญ่ก็อาจจะเติมสามสิบปอนด์ขึ้นไปแต่ถ้าลูกเล็กๆอาจจะเติมแค่ยี่สิบปอนด์ก็พอนะครับเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์กันครับอ่ะ ตอนนี้ความเย็นอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะอ่ะเดี๋ยวผมไปดู เกวัดข้างนอกกันเลยครับเดี๋ยวผมเอา ตัวนี้ไว้หน้าจอนี้กันจะได้มองดูอ่ะ อึบ อึบอ่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเลยครับ ข้างนอกจะเสียงดังหน่อยนะครับ อ่ะ การที่เราเติมน้ำมันคอมแอร์เรา เอ่อเติมน้ำยาแอร์เราไม่ได้สังเกตที่ปอนด์นะครับเราสังเกต ผมสังเกตเอ่อเรื่องความร้อนนะครับเป็นหลัก โดยเฉพาะความร้อนความร้อนของเกจนะครับก็คือแรงดันนะครับแรงดันแรงดันความร้อนนะครับ ก็คือ ต่อจากท่อไฮนะครับเป็นแรงดันสูง เราจะวัด เราจะวัดพวกไอ้แรงดันสูงนะครับเป็นพวกเกจ เกจไฮนะครับเรามาดู เกจขึ้นเท่าไหร่ก็ประมาณ เราเทียบกับว่าเป็นความร้อนครับถ้ายิ่งสูงก็แสดงว่ารถทำงานหนักใช้ความร้อนเยอะ โดยความร้อนมันจะอยู่ที่แผงแผงตรงนี้ครับแผงคอย ใกล้ๆกับหม้อน้ำนี่ครับอ่าเรามาดู การทำงานของเขา ก็ผม จะเติมน้ำยาให้ให้อยู่ประมาณ ไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ไม่สูงเกินสองร้อยห้าสิบ นี่ขนาดตอนรถจอดอยู่ในร่มครับถ้าเราไปเจอแดดเจออะไรอีกมันอาจจะเพิ่มไปอีกเวลารถร้อนมันจะขึ้นไปเกือบสามร้อยก็ถือว่าอันตรายครับแต่ตอนนี้ผมมาเทสน้ำยาเติมได้ ได้เยอะที่สุดก็คือได้ได้เท่านี้อ่า อ่า ตอนนี้แอร์ทำงานนะครับแอร์ทำงาน ความร้อนขึ้นไปที่สองร้อยห้าสิบ พัดลมทำงานครับตอนนี้ พัดลมทำงาน ปึ๊บโมเล่หมุนนะครับโมเล่คอย เดี๋ยวให้ดู อ่า อ่าทำงานครับ พัดลมหมุน speed เต็มที่ครับ อ่าตอนนี้แอร์ตัดแล้วครับ แอร์ตัดโมเล่ไม่หมุนแล้วครับ โมเล่แอร์ไม่หมุนแล้ว แอร์ตัดนะครับอ่าแอร์ทำงาน พัดลม speed นะครับ อ่าหลักการทำงานเขาจะเป็นอย่างนี้ครับอ่าแล้วเรามาดูเกจกัน อ่า ตอนนี้เกจทำงาน อ่าพัดลมทำงานเต็มที่มันก็ความร้อนมันก็ระบายออกมันก็จะลดลงมาเรื่อยครับอ่าสองร้อยห้าสิบลดลงมาเหลือสองร้อย สี่สิบ อ่าความร้อนได้ที่แอร์ตัดอ่าลดมาเหลือสองร้อยอ่า ปึ๊บ ก็คือหลักการก็ประมาณนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเติมน้ำยาเยอะกว่านี้ แรงดันก็จะสูงครับอาจจะขึ้นไปสามร้อยได้ สามร้อยห้าสิบได้ถ้าสมมุติเราไปขับอยู่ข้างนอกเจอแดดร้อนๆอาจจะขึ้นไปสี่ร้อยอย่างเงี้ยทำให้อันตรายครับอาจจะทำให้คอมระเบิดได้ ก็คือตามท่อตามอะไรต่างๆแตกระเบิดเสียหายได้แล้วก็คอมน็อกนะครับ ก็คือ อย่าไปเชื่อนะครับว่าเติมน้ำยาเยอะๆแอร์จะเย็นไม่ใช่ครับเราได้เติมเท่าที่สเปคของเราครับ อ่านี่คือผมยังไม่ได้เช็คน้ำยาให้ดูนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยไปเช็คน้ำยากันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอ้ความร้อนนะครับ อ่า อุณหภูมิความร้อน ตอนนี้อยู่ได้เก้าองศา อ่า เก้าจุดสาม แอร์ทำงานครับ อ่าเก้าองศา ลดลงมาแปด ลดลงมาแปดแล้วครับอ่าแอร์ทำงานก็จะลดลงมาเลยอ่าเหลือแปดแล้ว ปึ๊บ แอร์ตัดแล้วครับแอร์ตัดแล้วอ่าแอร์ตัดดูแอร์ตัดตรงที่แปดนะครับ แปดจุดสอง อ่ารอรอดูนะครับแอร์ตัดแล้วความร้อนก็จะขึ้นครับอุณหภูมิก็จะขึ้นเรื่อยๆอ่า อ่าขึ้นเป็นเก้าแล้วครับ อ่าพอจับอุณหภูมิได้ความร้อนขึ้น แอร์ก็ทำงานครับ แอร์ทำงานทำงานเสร็จความร้อนก็จะลดครับอุณหภูมิก็จะลดครับ อ่าลดลงมาเหลือแปดละ ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้วิธีคิดพิจารณาไปดูอ่าเหลือแปดแล้วนี่คือแอร์ทำงาน อ่า ปึ๊บพอพอแอร์ตัด ความร้อนมันก็จะขึ้นหมายถึงเกจนะครับแล้วก็อุณหภูมิรถก็จะขึ้น ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปเก้าแล้วจะสิบแล้วอ่า อ่าตอนนี้ขึ้นไปสิบแล้วครับเดี๋ยวอีกหน่อยแอร์ก็ต้องทำงานครับ สิบเอ็ดแล้ว อุณหภูมิขึ้นไปสูงแล้วครับอุณหภูมิในรถนะครับอ่า อ่า สิบสองแล้วอ่าไม่ไหวแล้วครับแอร์ต้องทำงานครับอ่าทำงานแล้ว เครื่องปั่นแล้วคอมพิวเตอร์ทำงานแล้วอ่าตอนนี้อุณหภูมิต้องลดนะครับ ดูรถ มาดูว่ากี่องศาคอมจะตัดนะครับ สิบแล้วสิบแล้วปึ๊บปึ๊บใกล้แล้ว เก้าแล้ว เก้าแล้วปึ๊บ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลดแล้วครับ น่าจะประมาณแปดนะครับคอมจะตัดนะครับ ตอนนี้คอมยังทำงานอยู่นะครับ เสียงพัดลมดังเลยอ่าตัดแล้วครับอ๋อก็ประมาณแปดนิดๆอ่าคอมตัดแล้ว อ่ามาดูอุณหภูมิต่อนะครับแต่ความร้อนอ่าตอนนี้ลดเหลือสองร้อยนะครับ อ่าขึ้นมาเลาะสองร้อยห้าสิบแล้วเห็นไหมความร้อน อ่าพัดลมก็ต้องรีบทำงานครับเพื่อจะระบายความร้อนอ่า เดี๋ยวเรามาดู ระบบน้ำยากันว่าน้ำยาเราต้องเติมเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำยานะครับ น้ำยาเดี๋ยว ขอใส่ถุงมือก่อนนะกัน อ่ะเดี๋ยวผมปิด เกจก่อนแล้วกัน น้ำยามันจะหลงเหลืออยู่ในสายบ้างครับอาจจะมีโบทิ้งบ้าง อ่านี่ผมปล่อยละ ปิดเกจ อ่าน้ำยาหลงเหลืออยู่ครับติดค้างสายอยู่ คือปล่อยทิ้งนิดเดียว อ่า นี่คือน้ำยาที่มันหลงเหลือวิ่งเข้าสายครับต่อผ่านเกจ นะ เดี๋ยวเรามาวัดดูแรงดันน้ำยาครับว่าน้ำยาเราจะ เติมได้เท่าไหร่เครื่องคันนี้ คอมคันนี้ ตัวนี้ผมใช้คอม Mazda สามครับลูกเล็กครับอาจจะเติมน้ำยาไม่เยอะอ่าลองวัดดูเลย เราใช้ท่อโลนะครับท่อไฮนะเอ้ยท่อท่อโลเป็นท่อท่อใหญ่นะครับท่อดูดแรงดันต่ำกว่า นั่นนะครับวัดเช็คน้ำยา กันนะครับส่วนท่อไฮใช้เช็คแรงดันความร้อนนะครับอ่าเสร็จเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะ อ่าผมเปิดเลย อ่า อืมเปิดละ อ่ะเรามาดูเกจกันครับ มองเห็นไหม เห็นไหม น้ำยาคันนี้ ไม่ถึงห้าสิบปอนด์เลยครับไม่ถึงห้าสิบ พี เอส ไอ เลยครับ อ่าตอนนี้ ต้องดูตอนที่คอมทำงานนะพอคอมทำงานน้ำยาจะวิ่งทั่วน้ำยาก็จะลดนะครับ อ่าปึ๊บอยู่ประมาณเท่าไหร่สามสิบยี่สิบห้าอ่าประมาณนี้ครับ อ่ายี่สิบ สิบยี่สิบอ่ายี่สิบไม่ถึงสามสิบนะอ่ายี่สิบห้าละ น้ำยาในระบบท่อนะครับ ยี่สิบ อ่ายี่สิบแล้วยี่สิบห้าอ่าคอมตัด คอมตัดเสร็จปุ๊บ อ่าเกจก็จะขึ้น ขึ้นมาไม่เกินห้าสิบ อ่าแอร์ทำงาน อ่าตกลงน้ำยาตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบประมาณยี่สิบห้าครับ อย่าไปเชื่อนะครับว่าคอม ต้องเติมน้ำยาให้มากที่สุดถึงห้าสิบไม่ได้นะครับคอมพังนะครับ อ่า เนี่ยเราต้องเช็คตอนที่ แอร์ทำงานนะพัดลมทำงานแล้วก็น้ำยามันก็จะนิ่งนะครับอ่า อ่าตอนนี้คือแอร์เลิกทำงานแรงดันก็น้ำยาก็จะขยายตัวจะขึ้นไปเกือบห้าสิบอ่ะเดี๋ยวเรา เสร็จนะเราก็ปิด อ่าโอเคปิดละ โอเค อุณหภูมิได้เท่าไหร่ ลดแปดองศา ก็สรุปง่ายๆครับรถแต่ละคันแต่ละยี่ห้อคอมแต่ละรุ่นแต่ละไซส์ เติมน้ำยาไม่เท่ากัน แต่ ความดันความร้อนของแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เท่ากันแต่ถ้าผมจะพูดถึงรถเก๋งครับ ตัวนี้ผมเป็นรถโตโยต้าอันติสครับ อ่า เครื่องพันหกนะครับจะมีเครื่องพันหกพันแปดคอมก็คงไม่ต่างกันรถเก๋ง เครื่องพันห้าพันหกพันแปดอ่าไซส์รถเก๋งคอมเพรสเซอร์ ของแอร์ รถยนต์ก็ รูปร่างหน้าตาก็ไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่อาจจะลูกใหญ่กันนิดเดียว บางรุ่นอาจจะเติมน้ำยาถึงสามสิบปอนด์ แต่รถคันนี้ผมใช้คอมแอร์ Mazda สามเติมได้แค่ สองจุด สอง นิดๆ สองจุดห้า ปอนด์ ไม่ถึงสามสิบปอนด์ด้วยซ้ำ อ่าอย่าเข้าใจผิดนะบางคนบอกว่าอุ้ย ไปหาช่างเติมน้ำยาสักห้าสิบปอนด์หน่อยนะไม่ได้นะครับเติมห้าสิบปอนด์นี่ยังไง แรงดันนี่โห ถ้าไปวัดแรงดันสูงไอ้ตรงท่อ high นะน่าจะขึ้น สามสี่ร้อย นะครับ คอมระเบิดได้นะครับหรือท่อแตกเลยนะครับแรงดันสูงคอมน็อกได้นะครับ อ่าเราต้องเช็คดูว่าสเปคของเราอ่ะคอมของเราอ่ะมันรับน้ำยาได้เท่าไหร่ รับรับน้ำยาได้กี่ปอนด์อ่าแรงดันต้องเท่ากับตามที่สเปคอ่าผมอธิบายให้ฟังว่ารถเก๋ง รถเก๋งไซส์ประมาณ อ่าทั่วไปเลยรถเก๋งทั่วไปคอมเพรสเซอร์ลูกใกล้เคียงกันครับก็เติมน้ำยาอยู่ประมาณ ยี่สิบอ่ายี่สิบถึงสามสิบปอนด์หรือลูกใหญ่กว่านี้อาจจะเติมถึงสามสิบห้าปอนด์ได้ไม่เกินห้าสิบปอนด์ถ้าเกินห้าสิบปอนด์ยังไงคอมระเบิดแน่นอน หรือท่อยางแตกแน่นอน ถ้าอัดเยอะๆมันก็มันก็ไม่สุดมันก็ไม่ไปแล้วแต่ถ้าอัดฝืนอัดมัน อาจทำให้คอมระเบิดนะครับท่อแตกเลยนะครับ อ่าอันนี้คือ หมายถึงน้ำยานะครับน้ำยาเราเช็คตรงที่ท่อท่อ high นะครับใช้เกจเสียบตรงที่ท่อเอ้ยท่อ low นะครับส่วนท่อ high เราใช้วัดแรงดันคือหมายถึงความร้อนนะครับความร้อนของแผงคอยคอยร้อนรถยนต์ครับ ความร้อนเยอะเกจก็จะขึ้นเยอะขึ้นประมาณ สองถึงสามร้อย อ่ะ เอาสรุปเลยครับถ้ารถเก๋งไซส์รถเก๋งทั่วไปคอมประมาณใกล้ๆเคียงกันก็คือแรงดันก็ อ่าถ้าลูกเล็กหน่อยก็คงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าต่ำกว่านี้ก็คือแบบว่าแรงดันไม่มีละอาจจะแบบคอมไม่เย็นหรือแอร์น็อกแอร์แอร์เสียก็คือไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างคอมของผมลูกนี้ก็ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ถ้าความร้อนเวลา มันระบายความร้อนขึ้นอยู่ประมาณสองร้อยเกือบสองร้อยห้าสิบอ่าก็โอเคนะครับถ้าเจออากาศร้อน ติดไฟไฟดุมไฟแดงก็อาจจะขึ้นขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจเป็นสองร้อยหกสิบ เจ็ดสิบก็ไม่ไม่น่าเกลียดครับ ก็อย่าให้เกินนี้ อ่าถ้าเราไปฝืนเติมน้ำยาเยอะกว่านี้ก็ยังไงความดัน แรงดันไอ้ความร้อนผมขึ้นสามร้อยพุทแน่นอนทำให้คอมน็อกหรือท่อระเบิดได้ อ่าแล้วมาพูดถึงถ้าคอมลูกใหญ่กว่านี้อาจจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ พวกแคมรี่พวกอะไร คอมลูกใหญ่กว่านี้อาจจะ อาจจะขึ้นคอมไอ้แรงดันอาจจะขึ้นสองร้อยถึงสามร้อยเราก็ไม่ก็ก็ไม่เป็นไรครับเพิ่มนิดหน่อยน้ำยาอาจจะขึ้นมาประมาณสามสิบปอนด์อ่าประมาณนี้ ไล่เลี่ยกันนิดหน่อยอ่าอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงรถใหญ่นะพวกรถตู้รถอะไร ความดันแรงดันอาจจะสูงกว่านี้นิดหน่อย อ่าผมสรุปสั้นๆก็คือรถเก๋งผมเติมน้ำยาได้แค่นี้ อย่าไปคิด บางคนคิดคิด คิดผิดนะครับว่าเติมน้ำยาเยอะแอร์จะเย็น น้ำยาผมไปเช็คดูทำไมมันมีแค่ช่างหลอกนะครับช่างหลอกบอกว่าเนี่ยน้ำยามีแค่ ยี่สิบปอนด์เองยี่สิบห้าปอนด์เองต้องเติมให้สามสิบปอนด์อ่ะเติมเข้าไปโอ้โห คอมทำงานหนักครับแอร์มันก็เย็นก็เย็นขึ้นมาก็เย็นขึ้นมาจริงแต่เย็นนิดเดียวนิดเดียวก็คืออุณหภูมิก็ไม่ต่างกันอ่ะอ่าสมมุติเติมเนี่ยผม เนี่ยสเปคของมันเลยเห็นไหมยิ่งอยู่ยิ่งเย็นเนี่ยเหลือเจ็ดองศาแล้วถ้าเติมเข้าไปอีกมันก็อยู่ แอร์มันทำงานเต็มที่ก็อยู่ได้ประมาณ เจ็ดแปด องศาแค่นี้แล้วครับคงไม่ต่ำกว่า เป็นน้ำแข็งแบบลบ ศูนย์องศาอะไรคงไม่มีหรอกอ่าก็ประมาณนี้แหละเนี่ยพอแค่คอมแอร์ตัดก็ขึ้นเป็นสิบองศาเรื่อยๆ สิบเอ็ดองศาพอแอร์ทำงานก็ตัดลงอ่าประมาณนี้แหละ เอาสเปคที่คอมเรารับไหวอ่าก็สรุปง่ายก็แค่นี้อ่าแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ